สิตายนี่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เมชัย
ว่าดีครับ แม่ผู้ใดหรือว่าดี หัว
น้องหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดมาจากทางไหนเป็นไปไหนเนาะ
สวัสดี
โอเค
สมควรเป็นคนรวยอีหลีเนาะจัดงานได้ใหญ่โต สมกับเพิ่นเบิดงบเป็นสิบล้านอีหลี พี่มีชัยครับ
มาจะได้
มาพอพี่มีชัยผู้นี้ผมก็มาเที่ยวงานคือกันผมว่าสิขออนุญาตอหย่างพี่มีชัยทั้งอย่างแต่บอกครับ
สิขอเอียงเหรอครับ
ว่าสิขออนุญาตพาน้องสาวพี่มีชัยน้องหญิงรักไปเที่ยวงานทั้งพูดดีได้บ่ครับพี่มีชัย
เฮ้ยเอามันไปเอามันไป
บ่หวงน้องบอกพ่อเห็น
โอ้ย
น้องหญิงรักจ๋า
เออจ้า
ไอ้ว่าสิพาน้องหญิงรักไปเที่ยวงานทั้งพุ่นไปแย่เอาตุ๊กตาลาบูบูยักตัวสองตัวเนี่ยมาจ้าน้องหญิงรัก
โอ้ยได้มาหลายแล้วเนาะเสียวอีกเด้
เอาอีกจ้า
เอามาเพื่อนเนี่ยนะ
พอน้องหญิงรักเนี่ยก็คือหมูเด้งอยู่นี่แหละเนาะ พี่มีชัยครับ
เออมาจะได้
การจังสันผมขออนุญาตฝากน้องไว้จักสองสามคนน้องมาริกาปัตมากานิกาน้องกันระยาไว้ให้พี่ดูมีชัยนี่ดูเด้ดูผ้าดูงานในนี้ครับพี่มีชัย
โอเคโอเคได้ได้
เข้าทางกับน้องมาริกา น้องหญิงรักจ๋า
เออจ้า
ป้าป้าป้าน้องมาน้องไอ้น้องเรื่องนี้จะพาไปเที่ยวงานรู้
จ้าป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 ้า
เอามาเพื่อนในเรื่องตุ๊กตาเนี่ย
มาแม่เอ้ย เอาเงินมา ยับไปไกลๆเอื้อยยับไปไกลๆ